ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตกล่าวว่า ความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ การพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ การประสบกับสิ่งที่ไม่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ โดยย่อ อุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ คำสอนนี้คือหัวใจของอริยสัจสี่ พระองค์ไม่ได้ตรัสเพื่อทำให้เรากลัว แต่เพื่อให้เราเห็นความจริงตรงๆว่า ชีวิตนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่ทำให้ใจดิ้นรนไม่สงบ ถ้าเราไม่ยอมรับความจริงนี้ ก็จะหลงอยู่ในวัฏฏะไม่รู้จบ ภิกษุทั้งหลาย ความเกิดก็เป็นทุกข์ ทำไมความเกิดจึงเป็นทุกข์ เพราะเมื่อเกิดแล้วก็ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย การเกิดจึงเป็นประตูสู่ทุกข์ทั้งหลาย เหมือนเมล็ดพืชที่ถูกหว่านลงดิน เมื่อมันงอกขึ้นมา ก็ต้องเจอแดด ลม ฝน โรค แมลง ไม่มีพืชใดหนีพ้นความเสื่อมสลาย ชีวิตที่เกิดแล้วก็เช่นเดียวกัน ไม่มีใครพ้นจากความแก่ ความเจ็บ และความตายได้เลย ลองนึกถึงเด็กทารกแรกเกิด แม้เพิ่งลืมตาดูโลก ก็ร้องไห้ทันที เพราะการเกิดมาพร้อมกับความไม่สบายกายและใจ นั่นคือสัญญาณแรกของทุกข์ พ่อแม่เองก็ต้องเหนื่อยล้าเลี้ยงดู นี่แสดงให้เห็นว่า ความเกิดไม่ได้มาพร้อมความสุขเพียงอย่างเดียว แต่มาพร้อมภาระ ความลำบาก และความเสื่อมสลายที่จะตามมาแน่นอน ภิกษุทั้งหลาย ความแก่ก็เป็นทุกข์ เมื่อกายนี้เปลี่ยนไปจากความสดชื่นเป็นความโรยรา ตาที่เคยมองชัด กลับพร่ามัว หูที่เคยได้ยินชัด กลับอื้ออึง ขาที่เคยแข็งแรง กลับสั่นเทา นี่คือความจริงที่ไม่มีใครหนีพ้น แม้กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ก็ยังต้องแก่ แม้เศรษฐีที่มั่งคั่ง ก็ยังต้องแก่ เพราะความแก่เป็นธรรมดาของชีวิต ในชีวิตจริง เราเห็นความแก่ได้รอบตัว พ่อแม่ที่เคยดูแลเรา กลับกลายเป็นผู้ที่เราต้องดูแล เพื่อนที่เคยวิ่งเล่นกับเรา วันนี้เดินช้าลง นี่ไม่ใช่สิ่งไกลตัว แต่คืออนาคตของทุกคน การเข้าใจความแก่คือการเข้าใจทุกข์ตามจริง ภิกษุทั้งหลาย ความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์ กายนี้ไม่เคยมั่นคง วันหนึ่งแข็งแรง วันต่อมาอาจล้มป่วย โรคภัยไข้เจ็บไม่เลือกเพศ ไม่เลือกวัย ไม่เลือกฐานะ คนจนก็เจ็บ คนรวยก็เจ็บ พระราชาก็เจ็บ พระภิกษุก็เจ็บ เพราะความเจ็บไข้เป็นธรรมดาของขันธ์ห้า ลองนึกถึงเวลาที่เราเจ็บป่วย แม้โรคเล็กๆ ก็ทำให้เราเดือดร้อน กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ใจก็ทุกข์ไปด้วย โรคใหญ่ก็ยิ่งทำให้ชีวิตลำบาก นี่แสดงให้เห็นว่า ความเจ็บป่วยคือทุกข์ที่ทุกคนต้องเผชิญ ไม่ว่าพยายามหลีกเลี่ยงอย่างไร ก็หลีกไม่พ้น ภิกษุทั้งหลาย ความตายก็เป็นทุกข์ เพราะทุกชีวิตที่เกิดมา ล้วนต้องจบลงด้วยความตาย ไม่ว่ามั่งคั่งเพียงใด มีอำนาจเพียงใด ก็ไม่อาจใช้สิ่งเหล่านั้นซื้อชีวิตต่อไปได้ ความตายไม่เคยเลือกใคร มันมาได้ทุกเวลา ทั้งเช้า ทั้งกลางวัน ทั้งกลางคืน ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ การตายของคนที่เรารัก ก็นำมาซึ่งความโศกเศร้า การตายของเราเองก็เป็นสิ่งที่หลีกไม่พ้น เมื่อเห็นความจริงข้อนี้ เราจะรู้ว่าชีวิตไม่ควรใช้ไปอย่างประมาท แต่ควรใช้ทุกวันให้มีค่า เพื่อสร้างกุศลและความดี ภิกษุทั้งหลาย การพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นคนรัก ญาติพี่น้อง ทรัพย์สมบัติ หรือชื่อเสียง วันหนึ่งก็ต้องพลัดพรากแน่นอน เพราะไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราได้ตลอดไป ยิ่งยึดมาก ก็ยิ่งทุกข์มาก เมื่อพลัดพราก ลองนึกถึงครอบครัวที่เคยอยู่พร้อมหน้า แต่วันหนึ่งต้องจากกันด้วยความตายหรือเหตุอื่น ความโศกเศร้าที่เกิดขึ้นนั้นรุนแรง เพราะใจยังยึดมั่นว่าสิ่งนั้นต้องอยู่กับเราเสมอ แต่เมื่อเห็นว่าพลัดพรากเป็นธรรมดา เราจะค่อยๆยอมรับและวางใจได้ ภิกษุทั้งหลาย การประสบกับสิ่งที่ไม่รักก็เป็นทุกข์ บางครั้งเราต้องเผชิญกับคนหรือเหตุการณ์ที่ไม่พอใจ เช่น เจอคนที่ไม่ชอบ ได้ยินคำที่ไม่อยากฟัง อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ต้องการ สิ่งเหล่านี้ทำให้ใจเดือดร้อน แต่เพราะชีวิตในโลกนี้ไม่อาจเป็นไปตามใจเราได้ทั้งหมด นี่จึงเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของทุกข์ที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ ภิกษุทั้งหลาย ปรารถนาไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ เพราะเมื่อใจมีความอยากแล้วไม่ได้ดังหวัง ใจก็ร้อนรน ดิ้นรน และเจ็บปวด แม้ได้สมหวังก็ยังทุกข์ เพราะอยากได้มากขึ้นไปอีก ความอยากจึงเป็นเชื้อไฟของทุกข์ ตราบใดที่มีตัณหา ตราบนั้นทุกข์ก็ยังไม่จบ ในชีวิตจริง เราเห็นสิ่งนี้อยู่เสมอ นักเรียนที่สอบไม่ผ่าน ทุกข์เพราะไม่สมหวัง คนทำงานที่ไม่ได้เลื่อนตำแหน่ง ทุกข์เพราะไม่สมหวัง แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ เช่นอยากกินอาหารบางอย่าง แต่ไม่มี ใจก็ทุกข์ขึ้นมาแล้ว นี่คือความจริงที่แสดงให้เห็นว่า ตราบใดที่ยังมีความอยาก ตราบนั้นก็ยังมีทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โดยย่อ อุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่เรายึดมั่นว่า เป็นเรา เป็นของเรา แท้จริงแล้วเป็นเพียงของชั่วคราว ไม่มั่นคง ไม่ถาวร เมื่อยึดสิ่งเหล่านี้จึงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แต่ถ้าวางสิ่งเหล่านี้ลง ใจก็จะเบาสบาย และเป็นอิสระ นี่คือความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ และนำมาเผยแพร่ให้เราทุกคน เห็นความจริงของชีวิต ไม่ใช่เพื่อท้อแท้ แต่เพื่อให้เข้าใจ และหาทางพ้นทุกข์ การเห็นทุกข์ตามจริงจึงเป็นประตูสู่ความหลุดพ้น
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตกล่าวว่า ผู้ใดเห็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมเห็นเหตุแห่งทุกข์ ผู้ใดเห็นเหตุแห่งทุกข์ ผู้นั้นย่อมเห็นความดับแห่งทุกข์ ผู้ใดเห็นความดับแห่งทุกข์ ผู้นั้นย่อมเห็นหนทางอันประเสริฐ คืออริยมรรคมีองค์แปด คำสอนนี้หมายความว่า การเห็นทุกข์ไม่ใช่เพื่อจมอยู่กับมัน แต่เพื่อให้เข้าใจรากเหง้าของทุกข์ และหาทางพ้นทุกข์ได้จริง ทุกข์จึงเปรียบเหมือนครูผู้ใหญ่ ที่ทำให้เราตื่นจากความหลง และหันมามองชีวิตตามความจริง ภิกษุทั้งหลาย ทุกข์เกิดขึ้นเพราะเหตุ เมื่อมีเหตุ ทุกข์จึงมี และเมื่อเหตุแห่งทุกข์ดับ ทุกข์ก็ย่อมดับ ตัณหา ความอยากได้ อยากเป็น อยากไม่เป็น คือต้นตอของทุกข์ทั้งหลาย เมื่อใจดิ้นรนไขว่คว้า ย่อมเจ็บปวดไม่รู้จบ แต่เมื่อใจรู้จักวาง ความทุกข์ก็สิ้นไป ลองนึกถึงคนที่ผิดหวังในความรัก เพราะยึดว่าอีกฝ่ายต้องอยู่กับตนตลอดไป เมื่อความจริงไม่เป็นดังนั้น ใจก็แตกสลาย นี่คือตัวอย่างของทุกข์ที่เกิดจากตัณหาและความยึดมั่น แต่ถ้าเรารู้เท่าทันว่า ความรักก็ไม่เที่ยง ความสัมพันธ์ก็ไม่ถาวร เมื่อถึงเวลาพลัดพราก ใจก็จะไม่จมลงกับความเจ็บปวดมากเกินไป นี่คือประโยชน์ของการเห็นทุกข์ตามความจริง ภิกษุทั้งหลาย ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นกระจกเงา สะท้อนให้เห็นสภาพจริงของชีวิต คนที่หนีทุกข์มักจะพบทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่คนที่หันหน้าเข้าหาทุกข์ ศึกษาและเข้าใจมัน กลับพบหนทางพ้นทุกข์ในที่สุด ในชีวิตจริงก็เช่นเดียวกัน บางครั้งเราเจอปัญหาหนักๆ เช่น การล้มเหลวในงาน หากเรามองทุกข์เป็นศัตรู เราจะจมอยู่กับความโกรธและน้อยใจ แต่ถ้าเรามองทุกข์เป็นครู เราจะเรียนรู้ว่า เพราะเราอยากมากเกินไป หรือเพราะเรายึดมั่นเกินไป นี่คือบทเรียนที่ทำให้ใจแข็งแกร่งและสงบขึ้น ภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตกล่าวว่า ผู้ใดเห็นทุกข์อย่างแจ่มแจ้ง ผู้นั้นย่อมไม่หลงยึดถือในขันธ์ห้า เพราะขันธ์ห้าเป็นแหล่งรวมของทุกข์ รูปก็ไม่เที่ยง เวทนาก็ไม่เที่ยง สัญญา สังขาร วิญญาณก็ไม่เที่ยง เมื่อยึดถือสิ่งไม่เที่ยง ใจก็เร่าร้อน แต่เมื่อเห็นความจริงแล้ว ใจก็คลายจากการยึดมั่น และพบความสงบที่แท้จริง ตัวอย่างง่ายๆเช่น เวลาป่วย คนทั่วไปมักโกรธและทุกข์ใจ เพราะคิดว่าร่างกายควรแข็งแรง แต่ผู้เห็นทุกข์ตามจริง จะคิดว่า กายนี้ไม่เที่ยง การเจ็บป่วยเป็นธรรมดา เมื่อคิดเช่นนี้ ใจก็ไม่ดิ้นรน กายอาจยังป่วย แต่ใจกลับสงบ นี่คือผลแห่งปัญญาที่เห็นทุกข์ตามความจริง ภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตกล่าวว่า ผู้ใดเห็นทุกข์ ย่อมเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ย่อมเห็นตถาคต การเห็นทุกข์จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าถึงพระธรรมอันลึกซึ้ง ไม่ใช่เพราะทุกข์มีคุณค่าในตัวมันเอง แต่เพราะทุกข์ทำให้เราแสวงหาหนทางหลุดพ้น ในชีวิตประจำวัน ทุกข์อาจมาในรูปแบบเล็กๆ เช่น รถเสียกลางทาง งานไม่สำเร็จตามหวัง ถ้าเราเห็นทุกข์เพียงว่าเป็นอุปสรรค เราจะจมอยู่กับความหงุดหงิด แต่ถ้าเราเห็นทุกข์เป็นครู เราจะเรียนรู้ว่า ใจเรากำลังดิ้นรน เพราะอยากให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามใจ เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราก็จะวางได้ นี่คือการใช้ทุกข์นำทางไปสู่ปัญญา ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้น จงอย่าหนีทุกข์ แต่จงมองทุกข์ให้ตรง เมื่อเห็นทุกข์ตามจริง ใจจะไม่หวั่นไหว เมื่อใจไม่หวั่นไหว ความสงบก็เกิด และเมื่อความสงบเกิด ความสุขที่แท้จริงก็ปรากฏ เราตถาคตกล่าวว่า ทางพ้นทุกข์คืออริยมรรคมีองค์แปด คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ นี่คือหนทางอันประเสริฐที่จะพาชีวิตออกจากวังวนแห่งทุกข์ได้จริง เพราะเหตุนั้น ภิกษุทั้งหลาย การเห็นทุกข์จึงไม่ใช่การสิ้นหวัง แต่เป็นการเปิดตาให้เห็นทาง เมื่อเรายอมรับความจริงว่า ทุกสิ่งล้วนมีทุกข์ เราก็จะเริ่มเดินบนเส้นทางอันประเสริฐนี้ จนกระทั่งพบความสงบเย็นอันแท้จริง